สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีของใหม่เข้ามาที่บ้านของเรานะคะ อันนี้คือเครื่องอะไรคะพี่อบ
เครื่องล้างจานครับ
เครื่องล้างจาน สนองความต้องการในวัยเด็กเลยค่ะ ที่แบบชอบเล่น The Sims แล้วก็ชอบซื้อเครื่องล้างจานให้ The Sims วันนี้จะลองมาแกะกล่องกันนะคะ หน้าตาของเครื่องเรานะคะ โอ้ใหญ่มากเลยค่ะ นี่ เข้าไปอยู่ในตู้นี้ได้เลยนะเนี่ย ของแถมที่เห็นมากับเครื่องนะคะ ก็มีตะแกรงเนาะ มีคู่มือ
ใบรับประกันเครื่องมือ
แล้วก็มีอะไรอะที่เหมือนที่ใส่ใส่ช้อนนะคะ แล้วข้างบนก็มีตะแกรงอีกชั้นหนึ่ง มีกรวย อันนี้น่าจะเป็นกรวยสำหรับใส่พวกผงมั้ง แล้วก็อันนี้เป็นที่วางของ ของเล็กๆเต็มเลย แล้วก็มีพวกท่อ ท่อน้ำ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะลองติดตั้งแล้วก็ลองใช้งานกันดูนะคะ ว่าจะ work หรือเปล่าสำหรับเครื่องล้างจาน ค่ะ ตอนนี้ช่างอบก็ได้ดำเนินการติดตั้งเครื่องล้างจานแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ กำลังแก้ไขสายน้ำดีนิดหน่อย
สายน้ำดี
เพราะว่ามีน้ำรั่วนิดนึง เดี๋ยวปรับมันหน่อยนึงก็คงจะใช้ได้แล้วค่ะ นี่ตอนนี้ก็เอาเครื่องเข้าที่แล้ว เอาชั้นข้างบนมาวาง เราจะได้ทำกับข้าวข้างบนได้ เพราะว่าคอนโดมันพื้นที่เล็ก ก็ต้องจัดสรรพื้นที่ให้เพียงพอ นี่ เปิดได้สุดเลย ค่ะ มาเซตวิธีการเซตเครื่องเนาะ แล้วก็การใส่น้ำยาต่างๆของเครื่องให้ดูกันนะคะ ว่าเครื่องล้างจานเนี่ยมันทำยังไงบ้าง ก็ศึกษาดูมาจาก YouTube แล้วก็จากคู่มืออะค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ได้เครื่องมาใหม่ เราก็จะทำการใส่เกลือ ใส่เกลือครั้งหนึ่งเขาว่าใช้ได้ประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีเลยนะคะ มันที่เครื่องอ่ะ มันก็จะมี เอ่อ เดี๋ยวชี้ให้ดูนะคะ เขาจะมีแจ้งบอกอยู่ว่าเราจะต้องเติมเกลือใหม่ ครั้งหนึ่งในการเติมเกลือตอนใช้ก็จะใช้เกลือประมาณ หนึ่ง กิโล แล้วก็น้ำ หนึ่ง ลิตรนะคะ เราก็จะเติมน้ำ หนึ่ง ลิตรเข้าไปก่อนที่กรวยอะค่ะ เขาให้มากับเครื่องเลย แล้วก็ใส่เกลือหนึ่งกิโล เกลือก็เป็นยี่ห้อ ซีคลีน อันนี้หาซื้อได้ที่แมคโครนะคะ ขวดประมาณ สองร้อย เรียบร้อย ปิดฝา ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการล้างจาน อันนี้เป็นการล้างจานครั้งแรกเลยนะคะ ก็เราจะใส่ผงซักล้าง ของผงซักฟอกมันจะเป็นแบบผง หรือไม่ก็จะเป็นแบบเม็ด อันนี้ซื้อมาเป็นแบบผง ดูตรงนี้นะคะ มันก็จะมีระดับใส่ผง ก็ถ้าเกิดข้างล่าง ระดับข้างล่างก็คือจานประมาณสิบห้าใบ ระดับข้างบนก็คือยี่สิบห้านะคะ ก็เกิดปริมาณเยอะก็ใส่ถึงยี่สิบห้า อ่ะ เดี๋ยวแกะก่อน ใส่ผงลงไปนะคะ พอแล้วเนาะวันนี้จานเราไม่เยอะ กดปิดแกรก ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ น้ำยาแวววาว ก็สำหรับเครื่องล้างจาน น้ำยาตัวเนี้ยจะไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้าเกิดใส่อ่ะ จานของเราก็จะไม่มีหยดน้ำอยู่บนแก้วหรือจาน แล้วมันก็จะแห้งได้ไวมากขึ้น ตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่ตลอดนะคะ ที่อ่านมาเขาก็บอกว่าประมาณ ประมาณ สองสาม รอบก็ใส่ครั้งหนึ่ง ค่ะ ก็ใส่น้ำยาตรงนี้ เรามาใส่จานกันนะคะ เอ่อ อันนี้เป็นจานที่เรา ล้างน้ำเปล่ามาแล้วรอบหนึ่ง เอาเศษอาหารออก ก็เราจะวางช้อนแบบตั้งก็ได้ หรือว่าจะวางแบบนอนข้างบนก็ได้ ข้างบนก็วางพวกของเล็กๆ นี่ก็ยังมีเศษอาหารอยู่นะ นิดนึง เราเรียงตามจินตนาการไปเลยตามชอบ อันนี้ก็จะเป็นจานทดลองนะคะ ก็คือทาซอสมะเขือเทศ แต่จริงๆอ่ะ เราจะต้องคลีนอาหารออกก่อนเพื่อกันการอุดตันของเครื่อง แต่นี้ก็คือทดลองก่อน ว่าเอ๊ะ มันประสิทธิภาพดีไหม ล้างดีไหม นี่ก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นการใช้ครั้งแรก อันนี้เราก็โหลดของไม่เยอะมาก แต่ว่ามีกระทะอันใหญ่แล้วก็มีไอตัวกะละมัง <laughs> ก็จะเต็มแล้ว อันนี้ก็ใส่ของได้เยอะอยู่นะคะ ค่ะ เรามาเริ่มใช้เครื่องครั้งแรกกันเลยนะคะ ก็กดปุ่ม power แล้วอันนี้เราจะล้างเป็นแบบ normal ดูเมนูนะคะ เราก็จะมีตัวเปิดเครื่อง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เรายังไม่ล้างจาน ก็คือล้างน้ำเฉยๆ แบบเราอาจจะเอาจานเยอะๆมาไว้ในนี้ แล้วก็ล้างน้ำเปล่าทิ้งไปสักน้ำหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นล้างด่วนก็ สามสิบ นาที ตัวนี้จะไม่มีอบแห้งนะคะ โหมดต่อไปก็จะเป็นโหมดล้างแก้ว ก็จะระบบน้ำก็จะเบาบางลง แล้วก็โหมด Eco อันนี้ก็จะมีความร้อนแล้วก็มีการอบนะคะ แต่ว่ามันจะประหยัดน้ำ โหมด normal ก็คือล้างจานปกตินะคะ ก็จะอบแห้งด้วย แล้วก็โหมดอันนี้ก็จะเป็นแบบล้างพวกหม้ออะไรที่สกปรกที่จะต้องใช้อุณหภูมิสูงค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ กด สตาร์ท แค่นี้เอง ก็เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะคะว่าน้องจะทำงานได้ดีหรือเปล่า ตอนนี้เครื่องก็ร้องแจ้งเตือนว่าทำงานเสร็จแล้วนะคะ ที่อ่านคู่มือมาบอกว่าถ้าเกิดเราไม่กดปุ่ม power ปิด มันก็จะปิดตัวเองในประมาณ สามสิบ นาที แล้วก็ตัวเครื่องอะค่ะ มันจะมีความร้อนอยู่ ก็คือให้เราพักไว้ประมาณสัก สิบห้า นาที ค่อยหยิบพวกจานออกมานะคะ ตอนนี้เครื่องก็ยังร้อนอยู่นะคะ ก็หยิบจานออกมาก็ระวังนิดนึง เรามาดูจานใบที่เราทาซอสมะเขือเทศ นี่ ไม่มีแล้ว สะอาด ค่ะ จานอันนี้ แต่ก็ยังมีคราบน้ำอยู่นิดนึง ก็เดี๋ยวตั้งทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันก็คงจะแห้งหมด เนี่ยค่ะ มีน้ำอยู่นิดหน่อย ส่วนช้อน ก็สะอาดหมดนะคะ ก็ร้อน อันนี้ก็เป็นช้อนเนาะ มีน้ำขังอยู่ข้างบนนี้ ข้างในแห้ง แต่จะมีน้ำขังอยู่ข้างบน
ต้องเอียง เวลาวางต้องเอียง
น้ำเอียง
เอียงให้น้ำไหลลงมา
เดี๋ยวเราก็จะทิ้งจานไว้ในตู้อบไปก่อนสักพักหนึ่ง ให้มันแห้งกว่านี้ก่อน เพราะว่าตอนนี้มันร้อนด้วยแหละ ก็จบไปแล้วนะคะ กับการรีวิวการใช้เครื่องล้างจาน ก็โอเคค่ะ ก็สะดวกสบายแต่ใช้ระยะเวลาในการล้างนานพอสมควรก็ประมาณ สอง ชั่วโมง ถ้าเกิดล้างเองนี่พี่อบล้าง สิบห้า นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ แต่มันก็ดีนะคะ ก็ล้างทีเดียวในปริมาณเยอะ ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ